หน้าอิ่มขึ้นค่ะ ไม่โทรมเหมือนตอนแรกๆ เคยทำแล้วแล้วกลับมาทำอีกแสดงว่าดีค่ะถึงได้กลับมาค่ะ
วันนี้นะคะหมอมีเคสมาเล่าให้ฟังก็เป็นเคสที่เคยฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามาแล้ว เป็นดาราด้วยนะ คนไข้ก็มีปัญหาใต้ตาคล้ำลึก แล้วก็เราฉีดฟิลเลอร์ไป คนไข้ติดใจมากหายไปเลยสามปี ไม่ใช่อะไร มันอยู่นาน เดี๋ยวไปฟังคนไข้พูดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องฝนไม่เจอกันนานเลย
นานมากเลยค่ะ
ตั้งแต่ปีหกสิบตอนนั้นมีปัญหายังไงนะคะที่เข้ามา
ก็คือร่องใต้ตาลึกค่ะค่อนข้างลึกแล้วก็คล้ำมากเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ด้วย
อืม หลังจากเติมไปเป็นยังไงบ้างเอ่ย
มันเหมือนหน้าเด็กลงแล้วรอยคล้ำก็แบบหายไปเลย
อืม
ใช้ชีวิตง่ายมากไปฟิตเนสอย่างนี้บางทีก็แบบไม่ต้องกดแพนด้า
อืมชีวิตง่าย
<laughs>
สามปีเนาะก็จะมีฟิลเลอร์บางส่วนที่มันพร่องไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมาเติมเต็มบริเวณหน้าแก้ม แก้ไขให้กระบอกตาตื้นลงจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดด้วยฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กอีกทีหนึ่งให้เรียบเนียนค่ะ เสร็จแล้วสองข้าง
หน้าอิ่มขึ้นค่ะ ไม่โทรมเหมือนตอนแรกๆ
ก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทันทีหลังฉีดเสร็จเลย สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำใต้ตาลึกหรือว่าถุงไขมันใต้ตานะคะ ก็สามารถส่งรูปเข้ามาให้หมอประเมินก่อนได้นะคะรับรองเดี๋ยวจะติดใจเหมือนเคสนี้จนต้องกลับมาตามซ้ำ